เนื่องจากวันนี้ได้ไปทำงานนะคะ สมศรีก็อยากกินข้าว <laughs> มู่จะเอาอย่างมากิน มีปลาเหยียนอยู่หันตัวปลาเหยียนก็คือปลาไหลนะคะ ปลาเหยียนคือภาษาเหนือปลาไหลคือภาษาไทยเนาะ สมศรีก็จะมาผัดเผ็ดค่ะ ใส่พริกแกงน้ำมันลงไปผัดให้หอมเสร็จแล้วก็ใส่ปลาไหลลงไปเจ้า ใส่ปลาเหยียนลงไป ใส่ชูรสใส่น้ำตาล สูตรไผ่สูตรมันเนาะอันนี้ก็สูตรสมศรีค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องทุกอย่างลงไปเสียดายมีใบโหระพาเนาะต้องใส่พริกไทยเม็ดแล้วก็ใบโหระพาเนาะถึงจะลำเนาะ มันมี เสร็จแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่นมสดลงไปนิดนึง จริงๆเราว่าจะไม่ใส่มันจะครบสูตรเปิ่นก็เลยใส่อย่างน้อย เสร็จเรียบร้อยแค่นี้แหละค่ะ อาหารเจ้าวันนี้ กินข้าวผัดเผ็ดปลาเหยียน <laughs> ผัดเผ็ดปลาไหลหรือปลาเหยียนนะเจ้า เดี๋ยวคนจะว่าสมศรีนี่กินกูยังกินกูยัง เกิดมาทั้งจาดกินหมดทุกอย่างเลยเนาะ เดี๋ยวคนจะตีเสื้อแหมเสื้อเก่าไปแหมว่าเนาะวันนั้นมันบอกให้ใส่สีสดใส สมศรีอยู่บ้านสมศรีจะใส่เสื้อผ้าจะแย่สมศรีว่าเสื้อผ้าเก่ามันใส่สบายดี อืมนุ่งนอนนุ่งอย่างนี้เนาะมันสบายดีทำความสะอาดบ้านเจ้าหิวข้าวกินข้าวก่อน น้ำพริกหมูน้ำพริกกากหมูมีนะคะ น้ำพริกหนังไก่ก็มีค่ะ สั่งได้นะคะ มากินข้าวด้วยกัน ผัดเผ็ดปลาเหยียน กินมดเกิดมาตั้งจัด <laughs> กินทุกอย่างค่ะ เดี๋ยวตายไปก็ไม่ได้กินละเนาะ มากินข้าวด้วยกันเจ้าลำลำ อื้อหือ สุดยอด เผ็ดเผ็ดมาก ปลาเหยียนซื้อมานะ ถุงหนึ่ง ห้าร้อยบาทก็ประมาณสัก ห้าหกตัวตัวใหญ่นะ น้ำพริกกากหมู สถานมีใบโหระพาใส่ถ้าใส่ใบโหระพานี่เหมาะฝนมันตกเนาะมันอยากลงไปซื้อ อืม ห่อนห่อนเหมาะ ลำเจ้า สมศรีหั่นตีนน้อยๆมันถึงจะลำ ชอบไผชอบมันเนาะ บางคนมันก็จะถอดเนี่ยก่อนเนาะ ผัดเผ็ดปลาเหยียนน่ะถอดเนี่ยก่อนแต่สมศรีไม่ได้ถอดนะคะ มันแข็ง อันนี้ เขาเอาก้างตั้งในไส้กลางนะออกแล้วนะ เขาออกแล้วหมดอะ เหมาะ น้ำพริก เปิดอย่างนี้นะคะมันติดปิดเราเรียบร้อยน้ำพริกหนังไก่ ฝาปิด ปิดอย่างดีเจ้า สามารถอยู่ได้เมินเนอะ สั่งได้นะคะทักข้อความเลยเจ้าน้ำพริกหนังไก่ เหมาะ หมูเฝ้าแม่ น้ำหมู แม่ข้าว มันผอม <laughs> กินยากระเติมผอมอ่ะมีสมเถีย มันข้าวลำ แล้วชอบกินน้ำไก่เขย่าก่อนนะ ก่อนที่จะกิน ผมชีชอบกินน้ำไก่มันลำดิ ชอบให้ชอบมันเนาะ กากหมูกระลำนะเจ้า เนาะ ตัวเบาเบา ให้ยังหมู ไม่ข้างนี่เหรอไม่เอาเข้าฮะ เออ เอาเลยเอาเลยเอามา เร็วเร็วไป ข้าวก็ดีกิน สปะ ไปละเจ้า ขอบคุณทุกคนเจ้าที่ติดตาม กรุณากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ใครที่ติดตามสมศรีมา สมศรีที่ตามกลับนะคะ แต่มันเยอะเกิน มันติดตามกลับมันได้เนาะ มันจะได้แค่ น้อยๆก่อน อันเดี๋ยวสมศรีจะโดนบล็อกนะคะ อยากจะติดตามทุกคนนั่นแหละ แต่ใจเย็นๆนะคะ ตามได้วันละห้าคนสิบคน แต่ตามเยอะๆมันไม่ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยว โดนบล็อกไปแล้วเจ้า ขอบคุณทุกคนเจ้าที่ติดตาม